ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน ห่างหายกันไปนะครับหลายวันพอสมควรนะครับก็ไม่ได้หายไปไหนดอก นั่ง ตัดตัวเลขนั่งจับตัวเลขนะครับอันนี้เป็นตัวเลขชุดเต็มนะครับชุดเต็มทั้งหมด นะชุดเต็มทั้งหมด เดี๋ยว ย่อให้ อ่ะ น่าจะเห็นนะครับอันนี้แคปไว้ก่อนแคปไว้หลังหวยออก นะครับ หลังหวยออกค่อยมาว่ากันว่า เยอะขนาดนี้ นะตัวเลขมันเยอะเยอะขนาดนี้มันจะติดให้สักชุดไหม นะครับปกติแล้วนะผมจะจับแล้วก็ตัดไปให้ประมาณหกชุดนะครับหกชุด อันนี้ก็คือ ที่ติ๊กติ๊กไว้นี่ก็คือตัดเบื้องต้นนะครับแต่ หกชุดนะครับ ก็ เดี๋ยวจะตัดไปให้นะครับหกชุด อันนี้ก็คืออันนี้หลักร้อยของเรานี่ถ้าจะเอาชนเด้อ ชนที่เก้ากับศูนย์นะครับแต่ถ้าไม่อ่ามันชนที่เก้ากับศูนย์ถ้าเกิดว่าตัวชนนะครับพี่น้องก็ น่าจะดู หลายๆช่องหลายๆอาจารย์นะบางทีตัวชนนะครับตัวชนอาจไม่มาเพราะฉะนั้น ไอ้เจ้า เนี่ยเห็นไหม ไอ้แปดอย่างเงี้ย แปดอย่างนี้คือตัวเสริมไอ้ตัวสี่ อย่างนี้เป็นเป็นตัวเสริมไปแต่จริงๆผมเน้นไปที่เลขเก้ากับเลขศูนย์นั่นแหละนะครับมีเลขหนึ่ง เพราะว่าสูตรนี้มันเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองด้วยนะครับนี่มีเลขหนึ่ง เลขสอง สาม แปดอะไรพวกเนี้ยมาเสริมนะแต่ว่า ยังไม่ได้ตัดหกชุดให้นะครับอันนี้ก็คือผมผมเอามาทั้งหมดนะครับ ของ เลขสามตัวบน นะครับ สามตัวบน ให้แคปหน้าจอไว้ก่อนแล้วค่อยคุยกัน อันนี้เป็นสามตัวเด้อ นี่ชุดสองตัว ชุดสองตัวบนก็คือชุดนี้ นะครับ ชุดสองตัวบน จับจับขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบนี้ นะอันนี้เป็นสูตรหลัก นะครับแปด สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง อันนี้เป็นสูตรสูตรที่ สูตรย่อยนะครับไอ้เก้ากับสี่นี่ก็ไม่ธรรมดานะเก้ากับสี่ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน สามกับแปดก็สูตรพี่น้องก็จดไว้หมดแล้วนะครับ อ่าทำไมผมถึงจับเป็นเลข ตัวแทนนะเลขตัวแทนหมายความว่าห้า ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สอง สาม แปดแล้วก็สี่ เก้า นะครับมันมีโอกาสที่เลขแบบนี้มันจะออกนะครับวันนี้ มีโอกาสที่จะออกห้า ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สอง สาม แปด สี่ เก้าอย่างนี้ แล้วไอ้เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้ามันก็อยู่กับอีกสูตรหนึ่ง นะครับ อ่าอันนี้เป็น สูตรสองตัวบนนะครับ ดูดิ แต่ทีนี้ว่ามันมันชนกันที่เลขเจ็ดนะครับก็คือเราจะจับเป็นอ่าสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าอย่างนี้ นะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าเลขเจ็ดเนี่ยมันชนนะผมเคยอธิบายให้ฟังไปหลายครั้งแล้วว่า ถึงแม้ว่ามันชนมันก็ออกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าอย่างนี้ได้นะครับ เอ่อเพราะฉะนั้น ไอ้เจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่ก็ไม่ธรรมดา นะครับ อันนี้เป็นไอ้ชุดสองสองตัวบนนะครับ แล้วถ้าเกิดไอ้เมื่อกี้มันชนเจ็ดนะครับถ้ามันไม่ใช่เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะก็คือเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ก็ เจ็ดสี่นะครับเพราะว่าสี่ นะ สี่สี่ แล้วก็ อันนี้เป็น หลักร้อยเอ่อหลักสิบครั้งที่สอง อันนี้เอ่อพอดีเลยรถ อ่าอะไรนะ อบต เลือกตั้งอบตมานะครับเสียงรบกวนนิดนึงเด้อ
พัฒนาสู่อาชีพและการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนเบอร์สองเบอร์สอง ลูกหลานชาวตำบลหนองระบาดนายณัฐวุฒิ
อ่าไปต่อ นะครับกรณีที่ไม่ออกเจ็ดแปดเจ็ดเก้า เจ็ดสี่ก็จับมาจากตรงนี้นะครับแล้วก็สูตรนี้กับสูตรนี้เห็นไหมเจ็ดสี่นะครับ เจ็ดสี่ บางท่านก็บอกว่าไอ้สองกับเจ็ดตัดทิ้งได้เลยก็มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับงวดที่แล้วผมตายเพราะเลขดับ ห้าศูนย์หนึ่งหกเจ็ดสองสามแปดสี่เก้าทีนี้ผมมีสถิติ นะครับ สถิติที่ออกเฉพาะวันที่ สิบหกกรกฎาคม นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่ปีสี่เจ็ด ยันปีหกหกนะครับมันจะมันจะอยู่ประมาณนี้ นะ จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ไอ สองสามสี่ห้า นะสองสามสี่ห้านี่มันจะจะติด สามห้าห้าเนี่ยมีเก้าหกมาแล้วก็เจ็ดสองแปด เลขสองเลขเจ็ด เลขสี่สองสามสี่ห้านี่แหละนะครับ <coughs> ทีนี้ปีหกห้าเด้อพี่น้องเด้อปีหกห้านะครับ มันออก สี่ศูนย์ห้าปีหกหกมันออกสามห้าศูนย์ซึ่ง มันคล้ายกับคล้ายกับเลขของเราที่อ่าออกผ่านมานะครับมันออก สี่ศูนย์ห้าเลยแหละ แล้วก็มา เอ้ยไม่ใช่สี่ศูนย์ห้าดิมันเป็นห้าศูนย์สี่เนาะ นะ ห้าศูนย์สี่แล้วก็มาห้าศูนย์สาม นะครับ ที่ว่า งวดสองงวดที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเลขมันมันมัน เหมือนกันคล้ายๆกันครับสี่ศูนย์ห้าอันนี้มันห้าศูนย์สี่กับห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์ เดือน กรกฎาคมนะครับ มันจะออกยังไงอะ ออกเลข คล้ายๆกันนะครับ อย่างอย่างอันนี้มันก็ย้อนไปหลายปีเนาะเนี่ยสี่ห้าสองแล้วก็มาสี่ สามสี่ นะครับ สี่ยังคงเดิม ห้าตัวนี้กลายเป็นสี่ สองตัวนี้เพิ่มมาเป็นสามเนี่ยมันมันเลขจะใกล้ๆเคียงกันนะครับ แล้วก็สามแปดสี่ สามเจ็ดสี่เห็นไหมเนี่ย เจ็ดสี่แล้วก็มาแปดสี่มันจะไปแค่แต้มเดียวนะครับแปดหนึ่งหก แปดหนึ่งหก อันนี้ผมน่าจะจับไว้อยู่มั้งแต่ว่าเลขมันจะไม่ออกซ้ำหรอกเดี๋ยวผมจะตัดแปดหนึ่งหกออก นะดูสถิติมันเลขมันไม่เคยออกซ้ำกันแต่ออกใกล้เคียงกันนะครับ อ่าแปดหนึ่งหกสามแปดเจ็ดห้าห้าหก เก้าเก้าหกอ่าเบิ้ลอ่าเบิ้ลหามนี่ก็มีโอกาสนะ เบิ้ลหลังหาม นะครับเป็นเลขหาม เบิ้ลหน้า หามเบิ้ลหน้านะครับอันนี้ตัวแทนเลขตัวแทนก็คือเจ็ดสองไปอยู่ข้างหน้า เลขพี่น้องมาอ่ะอันนี้สองเจ็ด เนี่ยเจ็ดสองสองเจ็ดมันอยู่ข้างหน้าข้างหลัง ถึงเจ็ดสองสองเจ็ดของเราจับอยู่นะครับ ไอไอเลขบน แต่บางท่านก็บอกว่าเจ็ดสองสองเจ็ดไม่มาก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้ว่า มันจะมาหรือไม่มาดูจากชุดโครงสร้างชุดโครงสร้าง เออชุดโครงสร้างของเราไม่มีเจ็ดสอง ไม่เป็นไร นะ อ่าทีนี้ ที่ผมจับอ่าเลข เลขไอ้ตัวนี้นะครับ ห้าศูนย์ หนึ่งหกเจ็ดสองสามแปดสี่เก้าซึ่ง ผมจะใช้อ่าผมจะเรียกเลขพวกนี้ว่าเป็นเลขตัวแทนนะครับทีนี้เรามาดูกันว่า เดือนกรกฎาคมภายในยี่สิบปี นะครับ จะให้ดูเลขตัวแทนก่อนว่าเลขตัวแทนมันออกกี่ครั้ง นะครับ เลขตัวแทน อ่ะเจองวดแรกนะครับ แปดหนึ่งหก ก็คือหนึ่งหก แล้วก็เก้าสี่นะครับมันเป็นเลขตัวแทน อ่าห้าศูนย์ เลขตัวแทนนะครับ อ่าสี่เก้าเก้าสี่นะเลขตัวแทน สองเจ็ด เลขตัวแทนนะครับ ศูนย์ห้าอยู่ของงวดนี้ นะครับ เสียงเพลงดังมากนะครับเป็นอะไรอ่ะ เป็นการหาเสียง อบตอืม <coughs> แล้วก็ไปที่ สองเจ็ด ก็ ถือว่าออกบ่อยอยู่นะไอเลขตัวแทนศูนย์ห้า สองเจ็ด สองเจ็ด สี่เก้า สี่เก้า ห้าศูนย์ หนึ่งหกนะครับ ถ้าว่าให้มันไปอยู่ข้างหน้าก็มี เนี่ยอยู่ข้างหน้านะครับ อ่าเจ็ดสองห้า เห็นไหม จะอยู่ข้างหน้าด้วยอยู่ข้างหลังบางทีมันก็อาจจะเป็นโต๊ะนั่นแหละ นะ อืม พี่น้องเลขพี่น้องก็คือสามสี่ เลขที่ว่าออกยากนะครับออกเดือนกรกฎาคม ปีสี่แปดนะมันก็มันก็หลายปีแล้วแหละ ออกหนึ่งสามนะครับซึ่งหนึ่งสามเนี่ยจะออกยากมาก นะครับแทบจะไม่ออก ออกก็คือสามหนึ่งนั่นแหละถ้ามันจะออกแต่หนึ่งหนึ่งสามนี่ออกปีสี่แปดเดือนกรกฎาคมอ่า สิบงวดวันที่สิบหกนะครับกรกฎาคมนะ ได้หนึ่งสามนะครับแล้วก็แปดสี่นะแปดสี่นี่ก็ออกยากก็ออกได้นะครับเดือนกรกฎาคมนี่แปลกมาก อ่า เลขออกหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง นะ เบิ้ลก็มีเจ็ดเจ็ดก็เบิ้ลก็มีนะแปดเจ็ดแปดแปดนะครับถ้าเบิ้ลล่างนะถ้าถ้าถ้ากรณีเบิ้ลล่างอันนี้หกห้า เลขตัวแทนสามสองสี่เลขเรียง นะ เนี่ยที่สำคัญก็คือเนี่ยมันออกอย่างเงี้ย สี่ศูนย์ห้า แล้วก็มาออกห้าสามศูนย์ซึ่งมันออกไปแล้วของของงวดที่ผ่านมาสองงวด นะมันจะเลขมันจะออกใกล้ๆกันอย่างที่ผมเคยอธิบายให้ฟังนะเนี่ย สี่ห้าสองสี่สามสี่เนี่ยสามแปดสี่ก็มาสามเจ็ดสี่ใช่ไหม โอเคพวกนี้ไม่ใกล้ไม่ใกล้เคียงไม่เป็นไร เจ็ดสองแปด ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่หก เนี่ยสามสองเจ็ดแล้วก็มาสามสองสี่ บางทีอ่ะอาจจะไปแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า ห้าสามศูนย์แล้วมันจะเป็นอะไรอ่ะงวดต่อไป อันนี้ของปีหกหก นะครับแล้วก็ของงวดที่ผ่านมาของเราเนี่ยมันห้าศูนย์ อ่าห้าศูนย์สามแต่ของปีหกหกออกห้าสามศูนย์ปีนี้มันจะออกอะไรนี่ห้าอะไร นะ เออ <coughs> เสียงดังมากนะครับเดี๋ยวผมต้องไอ้นั่นก่อน ก็เอาตามนี้นะครับ ตัวเน้นก็คือนี่แหละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับสองตัวบนเน้นนะครับ สองตัวบนให้เน้นไปที่ห้าชุดนี้เป็นเก้าสี่เด้อ สี่เก้าเก้าสี่นั่นแหละแต่อยากให้ซื้อเก้าสี่มากกว่าสี่เก้านะครับ เพราะว่าไอ้ชุดบนตรงผมนี่ มันมีตัวนี้มีเก้าสี่อยู่ อันนี้เป็นบนตรงปกติผมจะไม่ลงนะครับชุดบนตรงผมจะไม่ลงไม่ได้ลงให้ นะอันนี้เรียกว่าจะแคปไว้ก่อนก็ได้ ชุดบนตรงไม่เกี่ยวกับชุดโครงสร้างเด้อ <coughs> บนตรงก็คือบนตรงนะครับ แล้วไอ้หนึ่งหกหกหนึ่งนี่มี มีทั้งหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ เจ็ดสองมี นะครับ นั้นเอานี่แหละ จากสี่เก้าให้เป็นเก้าสี่เด้อถ้าจะเอาตรงๆนะ นะถ้ามันมาออกเลขตัวแทนนะ ก็จัดไปที่ พวกนี้บางท่านบางท่านชอบเจ็ด เจ็ดเก้านะผมก็รู้อยู่ชอบเจ็ดเก้าเอาตัดเจ็ดเก้าแล้วว่าตัด ก็พี่น้องชอบก็ซื้อนะครับเพราะว่า ถ้าตามหลักมันชุดบนตรงผมมันไม่มันไม่มีเจ็ดเก้า นะมันมีแค่เจ็ดแปด นะครับชุดบนตรง ผมก็เลยตัดเอาแบบนี้ <coughs> เป็นเลขห้าชุดนะครับสองตัวบน นะ เดี๋ยว <coughs> ยังไง อ่าผมจะมา ตัดชุดสามตัวให้เด้อชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวนี่ อันนี้ก็คือคัดมาทั้งหมดนะครับคัดมาทั้งหมด อ่าแต้มรวมก็เก้า สี่ ห้า เจ็ด สามแต้มรวมสามตัวบนนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หกนี่เจ็ดแต้มเด้อ อันนี้ก็คือเบื้องต้นที่ผมติ๊กๆไว้ว่าว่าจะจะ <coughs> คัดมาให้มันเหลือหกชุดนะครับ จะคัดให้เหลือหกชุด นะ แต่ก็ขอ อีกวันหนึ่งนะผมจะ เอาหกชุดให้เหมือนเดิมนะครับเน้นให้หกชุดแล้วเน้นจริงๆจริงๆเข้าไปอีกก็สักสองชุดนะครับ จะตัดจากนี้ไปหกชุดแล้วให้เหลือสองชุดตัวนี้ผมชอบนะศูนย์ เก้า สี่ นะครับเพราะว่าศูนย์กับสี่ ศูนย์กับสาม ศูนย์กับห้ากำลังเดิน หรือว่าจะออกเก้าห้าศูนย์ที่บ่ นะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็คือเดี๋ยวพี่น้องถามหาหาไม่เจอวันนี้ก็ยังไม่ได้อะไรหรอกนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบ เอ็ดแล้วบ่วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วบ่อ่ะอันนี้เลขล่าง เลขล่างมากี่ชุดกี่ชุดก็ตัวเดิมนั่นแหละ นะ คัดแล้วล่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกมันจะมาชุดไหน ไหมเลขล่างนี่ก็ เนี่ย ตัวไหนสวย หกชุดเหมือนกันนะครับเลขล่างเท่ากับสรุปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเลขล่าง ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นหกชุดแค่นั้นนะครับ แต่ผมจะเขียนไปที่สามตัวบนงวดนี้ต้องต้องต้อง เน้นให้ได้ต้องเน้นให้ได้เพราะว่ามัน แต้มเดียวของเรามาสามงวดสี่งวดแล้วนะครับ มันหลุดแต้มเดียวแต้มเดียวมาสามสี่งวดแล้ว งวดนี้ <coughs> ก็ต้อง นะถ้ามาคือมาถ้าไม่มาก็ขอขอขอให้ไปไกลๆเลย นะ มาคือมาเลยงวดนี้นะครับถ้าไม่มาก็ขอให้ไปไกลๆเด้อ จะได้คิดสูตรใหม่ทำสูตรใหม่ให้มันดูแล้วดูรอดไปอย่าให้มันเสียวอย่าให้มันไอ้นี่ นะครับอย่าให้มันเป็นแต้มเดียวแต้มเดียวเลยถ้าไปก็ไปไกลๆไปเลยนะไปไกลๆ หรือมาก็ขอให้มาตรงๆนะครับงวดนี้ ห้าม เสียวเหมือนสามงวดที่ผ่านมาสามงวดสี่งวดที่ผ่านมาแต้มเดียวแต้มเดียวนะครับ นะ โอเคคลิปนี้ก็ มา พบพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะสรุปสามตัวบน ให้นะครับเอาไปหกชุดเน้นไปที่สองชุดนะครับ ขอดูอีกนิดนึงนะครับขอขอ วิเคราะห์จากหลายๆอย่างอีก นะครับความน่าจะเป็นนะสูตรอย่างเดียวบางทีมันเอาไม่อยู่นะครับเราก็ต้อง เอาตัวโน้นตัวนี้ <coughs> ดูสถิติดูอะไรหลายๆอย่างนะครับ อ๋อมันรู้สึกว่าจะมีออมสินออมสินงวดที่แล้วลงให้ก็เข้าอยู่เด้อเดี๋ยว ดูว่าออมสินออกอะไรมันมันเลขจะออกใกล้เคียงกันนั่นแหละนะครับ ออมสินนี่รู้สึกว่าจะออกตอนเที่ยงหรือเปล่า ตอน สิบเอ็ดโมงตอนเที่ยงถ้าไม่แน่ถ้าออมสินออกแล้ว <coughs> อาจจะเน้นไปที่ หนึ่งชุดนะครับไม่บนก็ล่าง หนึ่งชุดหนึ่งชุดบนหรือหนึ่งชุดล่างอย่างนี้งวด งวด งวดที่ผ่านมาออมสินออกอะไรออกสองศูนย์หรือเปล่าแล้วหวยใหญ่เรามาออกสามศูนย์หรือเปล่าไม่รู้นะผมจำไม่ได้แต่ออมสินผมให้ไปอยู่ให้ไป เป็นตัวเลขเก้าชุดนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงขอคุย ว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ